ขอยืมกีตาร์หน่อย
เอาเดี๋ยวกีตาร์เต็มใช้
เป็นร็อกเลย
ครับ
คุณปู่ครับเชิญครับ
แม่ยากจัง
ฮะ
เร็วมากเลยครับ
ก็อยากไม่ใช่เหรออยาก
ครับ
ซ้อมเพลงธีมก่อนลูก
หยุด
ซ้อมเพลงธีม
เหลือฮุกเดียว
ดูก่อนใครร้องยังไง ร้องกัน6คนไง
จุดหมายปลายทางของใจจุดพลัง
เหนื่อยสักเท่าไรป้าโอ้
กูกรกอมแบร์ Take three
เวละ
จะไปเป็นดาว
คันอีกแล้วคันอีกแล้ว
ท่านเสียงต่ำ
คัน
สักวันจะเป็น
คันทุกเพลงไม่ใช่เพลงตัวเอง
อย่างฝันใฝ่ จะทำให้ได้
เฮ้ยได้ไงวะ
เหนื่อยสักเท่าไร
น้องไปเปิดเลย
เอา backing track มาสิลูกขอ backing track
มันอาจจะไม่ใช่คีย์นี้ก็ได้
มันก็
ให้ดังฝัน
เป็นการให้กำลังใจที่ดีมากครับ
ผมคงจะตะเกียกตะกายขึ้นไปไม่ไหว
นี่ร้องดีๆนะเป็น6คนสุดท้ายนะ แป๊กไม่ได้นะเพลงธีม กดดันเข้าไป
ยิ่งน้อยยิ่งลงเลยผมรู้อยู่ทำไม
นอกจากพี่แพรรับคอรัส
แม่
ถ้าจะ Jailhouse Rock
เป็นเพลงเป็นเพลง
แล้วถ้าจะดังขนาดนั้นด้วย
มึงอยู่ไหนวะ
ต้นมีเวอร์ชันอีกอันนึงมาให้ฟัง
2 นาที 34
Your Song อะหรอ
2 นาที 19
เป็นไลฟ์
อาจจะคิดออกว่าจะ improvise อะไร
เอาใครร้องเลย
เฮ้ยร้องตรงไหนจำไม่ได้เลย
บน
ทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดง
บ้าแล้วบ้าแล้ว
บ้าแล้ว
อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
ต้องยืนยังไม่ได้
พี่ Tao
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า ไกล
กินลิ้นเปีย
บนทางเดินที่ดูยาวไกล แต่ใจ ยังคงเดินไป
ต้องให้เราเป็นสิ
แต่ไม่มี
มันต่ำไง
ที่หันหลังกลับ
ต้น
อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้น
เอาละ มา
ได้ท่อนโหด
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
มีสักเท่าไรหาไม่เจอครับ เดี๋ยวนะ ให้ดังฝัน โว้
โหดไปจากผู้ชายไหมคะ
สักเท่าไร
อย่าเลยครับ แต่ทำร้ายพี่ Kacha ไปมาก
คืออยากให้ทุกคนอยู่ตรงข้างบนเนี้ย
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน ไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น
เรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อไม่เคยถอยบอกตัวเองบอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน
สลับท่อนกับหนูไหมคะ
Academy Fantasia
ต้องเอา Kacha ขึ้นมา
โอเค
Academy Fantasia
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่
ดีแล้วครับ เปลี่ยนเถอะครับ
Kacha ขึ้นมาคนแรก
ปากกานี้ไหม
ตรงนั้นมันสูงสูง
เอาปากกา
แล้วก็เต่าเหมือนเดิม
หนูคอยดักปากกา
แล้วก็เต่าใช่ไหมพี่แล้วก็
เหมือนเดิมไง
แล้วก็
แพลวก็ไปอยู่ตรงเหนื่อยไง
แล้วเจมไหวไหมเนี่ยปั้นไฟเนี่ย
เย้
แพลวร้องเอ้ยเจมส์ร้องใหม่ที่ลูก สักวันจะเป็น
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่
มันเจ็บคออยู่ครับ
เหรอจ๊ะ
เหนื่อยสักเท่าไร
ก็ได้นะครับ
ต้นที่ต้น
กายใจ
ต้นได้อยู่แล้วเนี่ย
อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจ
เฟรมดิเฟรมอาจจะล้มสิ
อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
เออเฟรมไปอยู่
ตรงนี้แล้ว
เจมไปอยู่บนทางเดิน
แล้วผมไปไหนครับ
บนทาง
ท่อนแรกท่อนแรก
แล้วก็ต้นอ่ะสลับ
บนทางเดินที่ดูยาวไกล
สักวัน
กายและใจ
ใหม่นะ
เดินไป จะไม่มีวันไหนที่
โอ้ย
เหนื่อย
ที่ไหน
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ไหวก็บ้าแล้ว
ไหวเทพมากเลย
จะไหวก็เทพแล้ว
กายใจ
พอแล้วเดี๋ยวไปสิ
เออ
อ่ะ Kacha ก่อนเดี๋ยวพูดฐานให้
โอเคครับนั่งได้แล้ว
ได้แล้ว ไม่ต้องโดดละ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคขวากน้ำ
เอากระดานหลบสิลูก เอากระดานออกสิลูก แม่
แต่ เอาวางไว้เอาวางข้างล่างทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
อ่ะเนี่ยดีเลย
ทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะล้มจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ทำไมต้องรอ
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน สักวันจะเป็น
ต้นฉบับ
ฝันไฟ
เสียงคล้ายต้นฉบับ
เออ อย่าก๊อปต้นฉบับ
แต่ต้นฉบับเขาจะอ้วนกว่านี้ครับ
ทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปคุยคว้าเอามาดังใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนตาจ้องมองจะไปคุยคว้าเอามา
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
จะไปให้ถึงปลายทาง
วันต้องเป็นของเรา
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ไม่เคยเกินใจของคนอย่างฉันใจฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ บอกตัวเอง ว่าสักวันจะต้องเป็นวันของฉัน Academy Fantasia Academy Fantasia Academy Fantasia
อย่าเพี้ยนลูกอย่าเพี้ยน
เชียร์
เชียร์
ไปปิดน้องหนี
โอเคเนาะ เดี๋ยวเอาออกไปให้เขาปริ้นแล้วเอาส่งมาให้ใหม่
ต้องท่องเนื้อกัน
จ้า
อาจจะลมจะมีน้ำตา
ไหนเจมส์ซิเป็นเพลงอะไร
ได้เพลง
อย่าเกลียดกัน
ใช่
นั้นอยู่นี่ Tao
รักเดียวใจเดียว
อยู่นี่ ที่เหลือได้สองเพลงแล้วลูก
ได้กี่เพลง
ได้สองหมดแล้ว
ได้สองหมดแล้วครับ backing track สอง
งั้นก็ไปกับครูแอน
มาสามคนอะไรก็ได้
เออ
แต่ว่า
ที่ได้สองเพลงแล้ว
ที่ได้สองเพลงแล้ว
ไปหาครูแอน
อาจจะล้ม
Kacha ได้กี่เพลง
สองเฮ้ยท่อนนี้ร้องดีนะ original เขาหน้าตาดี
ลุงไปสัญญากับใจก่อนค่ะ
อ้วนๆไง
เดี๋ยวเสียของ
คนบ้าเราหน้า
ไม่มีใครซ้อมสัญญากับใจ
มาแซวคนแรกเลยมา
นี่มันฮะ ตายแล้ว
อาจจะลง
สองแถวสุดท้ายก่อน
น้ำตา
ฮะ